พี่น้องซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่ปลาทูแซ่บๆเมนู บ้านๆเมนูบ้านๆแต่อร่อยนะคะ ซุปมะเขือต้องกินกับผักเลยนะคือป่น
แซ่บที่สุดน่ะซุปบักเขือนี่ล่ะ
เออ ซุปมะเขือโคกใหญ่ๆนี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดเลี้ยงญาติพี่น้อง ใส่ปลาทู อันนี้ปลาทูขั่วติปลาทูขั่ว
แม่นปลาทูล่ะปลาทูต้มล่ะตัวนั่นล่ะ
อันนี้ตำตำ <laughs> ใส่พริกที่หลังบ่
แม่นมันครกไงตำนี่แล้วค่อยตำพริก
ตำทีละน้อยเอาจ้า
ตำพริกใส่ปลาทูก่อนค่อยเอาลงมาอีก
อืมใส่น้ำปลาร้า ทอดไก่จ้ะพี่น้อง
จะมาไก่
หมักไก่ทอด เมนูวันนี้แกงฟักใส่ไก่หมักไก่ทอด ซุปมะเขือ แม่ครัว
มักค่ะมัก
มา
โอ้สิมักใส่ดูใส่ดูเข้มทุกคน
ตำบักหุ่งพร้อมติ <laughs>
เอาไป
ตำบักหุ่งพร้อมจ้ะพี่น้อง
เอาปลาแดกแต่น้ำคน ตำบักหุ่งขาดบ่ได้
ตำบักหุ่งขาดบ่ได้
ไป
อาหารหลักของ
ใสสางสางนะ
บ้านตุบ้านเฮาเนาะ
เออ
เป็นหยังตำพริกบ่ อ๋อตำพริกตำหากแล้วก็มาปนกันติบัด
บ่นั่นสิตำใส่แกง
อ๋อเฮ็ดแกง
นี่สิตำ
นั่นกะปีกไก่อีกแล้วอ๋ออันเดียวกัน พี่น้องซุปบะเขือตำประมาณนี้จ้าเดี๋ยวก็ตำปลาทูใส่ตำพริกใส่ ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าต้มเนาะ
มันหลายตำพร้อมกันบ่ได้
ทำงานใหญ่จ้ะพี่น้อง เลี้ยงแขก ช่วยกันทำเอาช่วยกันตำ
เอ
ได้หวยตัวไห้นนะ
ย
ได้หวยตัวไหน
ช่วยกันตำช่วยกันทำ
ได้ยินไหมได้หวยตัวไหนปู่บอกแล้ว
อืม
บอกย่าที่ได้หวยตัวไหน
ทำไมไม่ไปอาบน้ำเลย
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ได้มาแบบไหน ฮะ ไม่ทางมาแถมรู้ได้ไง ฮะ ได้มาจากไหนอะเก้าศูนย์ อยู่ในโรง ตายหา
ปากเป็นปานนี่แม่
ถ้ามีถุงมือมา
มีจ้า
นี่ดี หันมามี ไล่เหลืองสด
อืม
แบบไล่กระเตือนนะ
เมนูซุปมะเขือร้อนๆจ้า เป็นครกหนึ่ง สะระแหน่ อ้าวแม่ครัวใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือบ่ได้
อนามัย
เดี๋ยวว่าบ่เคยใส่ถุงมือจะเสียเอาแต่มือสดๆไม่ใส่ถุงมือบ่เป็น
<laughs> เสร็จแล้วก็ใส่หอมสะระแหน่เนาะ ปรุงรส
คุยเอาคุยเอาเด้อ
แซ่บมื้อคืนป่นแซ่บ วันนี้ซุปมะเขือจ้า
ทำแหลกแน่ว่าแหลกแน่แล้วงานกับโต๊ะ
อยากตำก็ตำอยากแกงก็แกง
ตำก็ตำ อยากแกงก็แกง
บ่น้ำ
ไก่สองหม้อกันมา คนนี้คั่วบักพริกใส่ใส่ซุปบักเขือแม่นบ่
ที่พอกันปีใหม่ เออ
นี่จ้ะพี่น้อง ซุปบักเขือหลายๆต้องตำต่างหากตำพริกต่างหาก <laughs> คั่วหอมคั่วกระเทียมจ้า แล้วก็คั่วบักพริกตำใส่ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผักต้นหอมผักชีอร่อยจ้ะพี่น้องซุปบักเขืออร่อย แม่ครัวคั่วพริก แม่ครัวทอดปลาดุก ปลาดุกทอดกรอบจ้ะ ขัวยังอ่าอันนี้ขัวยังนี่
หัวไก่หัวไก่
ขัวไก่ใส่ฟักโอเค พริกกำลังหอม <laughs>
กำลังหอมกำลังสุกหรอก
พริกกำลังสุกจ้ะพี่น้อง
มันทันได้หอม
ท่านได้สุก
หัวเขาอ่ะท่านได้หอม
อันนี้ก็คือฟักจ้ะพี่น้องขัวใส่ไก่
อันนี้เขาล่างแล้วจีเนี่ย
ล้างไป
ถามเขาดู
ล้างแล้วล้างแล้ว
ถามเขาลองดูพี่เจียม
ฟักล้างไป
ถามมึง
ถามผู้ใดฟักล้างแล้วใส่ได้เลย ทอดปลาดุก กินกับส้มตำ
อันนี้ก็หางแป๊กนะหัวมัน
เอาไป
นี่ไง
เอา สุกหรือยังพริก ใส่ซุปมะเขือ ทั้งหนึ่งข่าวเห็ดหลายอย่างจ้ะพี่น้อง
ไปไปไปมันต่อไป
พริกกำลังขั่วอยู่
ผู้ใดมากกับว่าดอกว่า
ขั่วพริก
เนี่ยเพราะว่าเขาปวดแล้วอันนั้น
มันมันเมืองไงอยู่เด้
มาถือไป
ใส่อีหยังนี่ โอ้ชูรส <laughs> ผงนัว รสดีโอ้ยน้ำตาล
เอาเกียร์ใส่หลายเด้อเอาเกียร์ใส่กับพริกหลายเด้อ
เออแล้วไป <laughs> เล่าสารคาม รสดีจ้า รสดีเยอะๆ
บัว ข่อยใส่หม้อแล้ว ใส่ได้หม้อแล้ว
อีหยังรากผักชีบ่
จากผักชีกับพริกไทย
รากผักชีพริกไทย ใส่พริกน้ำไอ้ซอสไอ้นี่ปาปริก้า
ข่อยใส่หยังครบไปบ้าง
หอม
เฮ็ดอยู่ผู้เดียวกับน้องเอง
น้ำซอส ซีอิ๊วขาว
เกลือ
เกลือมาคลุก ทอดแซ่บเป็นหยัง ต้องแยกกันทอดจะได้สุกคือกันบ่
ยังว่าอย่างมันบ่สุกพร้อมกันค่ะเลยเลยแยก
อืมปีกเนี่ย
มื้อนี้มันหนา
เนี่ย อันนี้ตำหยังตำปลาทู
ทำประตู
เอาไว้ป่น
รอพริกอีกรอพริกอีก
รอพริกอีก <laughs> พี่น้อง ตำพริกใส่ซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่ปลาทูจ้า รับรองอร่อย ตำคนละเทื่อ <laughs>
หมูสุกกระเทียมให้ยายจังน้อยนะกระเทียมมันหน่อยปะ
มา ไปไหนก็ไป
นี่เดียกระเทียม
ไปเลยอาบน้ำอยากไปอาบน้ำไปแล้วมาเอาน้อง
นั่นก็ได้
เทียมมันหน่อยปะ
ชุดเดิมนี่มาใส่เป็นหยังดูสิ
พี่อยู่พี่
ดำไปปะน่ะ
เดี๋ยวไป
คลุกเลยคลุกเลย
ไปหน่อยเดี๋ยวเนาะเอาไปหน่อยเดี๋ยวเนาะเอา ป้าเอาน้องอยู่
ปลาทูจ้ะพี่น้อง
ตักไหม
ตำใส่ซุปมะเขือ
มองแล้วยังนะผมด้วยนะ
<laughs> ปลาทูตำใส่ซุปมะเขือ
จักเหลียว
ใช่แล้ว แต่มันใจ
บ้า
ของ
เสร็จแล้วก็จะเอามาคลุกด้วยกันแบบนี้
แต่พ่อผมสุกกับประเดี๋ยวแซ่บเลย
ตักใส่เลย อันนี้คือปลาทูกับพริกกับพี่น้อง
ต่อเลยต่อเลย
ใส่ซุปมะเขือ วิธีทำซุปมะเขือเยอะๆ
ให้หน่อย
<laughs> ต้องใส่วิธีนี้
ไอ้วิธีนี่มันหลาย
แกงไก่
แล้วก็คนไปก่อน
มีพวกไง
ทำเรียกแขกเยอะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ซุปมะเขือแซ่บๆ เมนูโปรด เมนู แนวแซ่บ บ่ต้องเผ็ดหลายผู้เฒ่าคนกินบ่ได้
อ่าลูกถ้าจะบ่มีกระสู
ซุปมะเขือใส่ปลาทู
เราออกไปที่หลังข่อยอีกข่อยออกไปคนเก็บมาอีก
จ้า
แซ่บบ่
ล้างมือบ้านแล้วแล้วข่อยออกไป
ขอซุปมะเขือหน่อย
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่ ยังไม่ปรุง
เออเอาไปโหลดเออแล้วเป็นหยัง
เยอะขนาดไหนอ่ะ
พอใหญ่ละน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง
เอาไปอ่ะอันนี้
เออ
ก็ดีเดี๋ยวหลานชายหาข้าวให้กินป่ะ
เออหลานไส้น่ารัก
แป้งอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
ปิ่นเลย
ยังไว้บ้านเนาะ เนี่ยมึงกรอกเขาไปยัง กรอกข้าวไหน
บ่หากินละ
พี่น้องตาแซ่บแล้ว เดี๋ยวใส่ผักเข้าไปกัน
พวกเหลืออามาพี่ก็กรอบช่วย
อันนี้ต้องล้างซะเกิน ถั่ว ซิมก่อน
มือแรงไหนแล้วครับ มือแรงสิไหน แย่ตำที่เราเลย
ไปจักหน่อยอีกก็ตำหุ้งกินได้มาที่
เอา แอมมาหมึกเลือดตำมุงแบบเออมือแรง
แล้วไอ้สิคือเก่าล่ะ
นั่นละ
เออ
อาทิตย์ตำบักพริกว่าแตกเนาะ
ชูรสจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้
เออไหนสิคือเก่ามืออื่นสิเปลี่ยนนี่ออด
เอาเปลี่ยนคนตำมาติ
เออ
มื้อล่ะ <laughs> พี่ยายสม
มือว่าได้ตาม
เอายามมื้อเช้าเด้
มือตึง
กระสม
ปลาแดกขวดญี่ปุ่น
ฮะ มึงถามหยัง
ปลาแดก
ก็แดกนี่ดิ
ปลาแดกขวด
กวดเด็ก
มือวันอาทิตย์ก็สิห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม เบิ่งหนังเลยที่ได้ที่ห่อข้าวต้มอ่ะ
เออวันอาทิตย์ห่อข้าวต้มเบื้องหนังเด้เบื้องหนังไอ้นางหนักเด้
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเป็นตะยาน
เป็นตา เป็นตาออกจากเฮียนบ่ได้แท้บัดนี้
กาแฟใส่
จะได้หอมใส่ใส่นี่เลย
อุ้ยหอม
อ้าบ่
ทำได้ไหม
สะระแหน่อยู่นี่นี่กระถาง
ชิมดูหลายมันสิได้เทถิ่มมันสิบ่แซ่บ
<laughs> สั่งว่า
หอมเดียวบ่
ว่าอันนั้นเป็นปลาแดกแซ่บตอนนั้นแซ่บเสีย
อืม
ตื่นมาของน้ำเลย
ปกติผู้ใดเห็นยังแบบมัน
บ่ดิ เออมาแล้วตื่น
อื้อหือ
พอบอกอีมันไปยืนของหน้าของน้ำ
โอ้ยเป็ดที่ของหมู่บ้าน
ช่วยกันชิม
เออเอา เอาพี่พี่หอยกัน ชิมหลายเที่ยเลยดิมันสิได้อัน
จืดดิจืดหรือเค็ม
ใส่ปลาแดกจังมันมันอ่อน ว่าอ่อนหลายว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่แซ่บ
เออ
ถึงหูจักนิสัยดี
ปากคนเนี่ย
อืม
ว่าไงนะ
เพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วเนี่ยมันอ่อนน้อยหนึ่งซื่อ
เออ แซ่บแล้วจ้าซุปมะเขือแซ่บๆกะละมังใหญ่
มื้อเช้าสรุปแล้วได้ไปวัดอยู่แม่นบ่มื้อเช้า
ๆบ่ได้ไป
ๆบ่ได้ไปจักมื้อเด้
อ๋อคือตีกระทั่งมื้อเช้าเนี่ย
อ่า โอ้ยเราคุยแซ่บแต่คุยได้ป่ะได้เพียง
จังว่า
เออ
คุยกันตัว
เอาไว้จั่งซี้เลยจ้ะ
เอาไว้เดี๋ยวมาแล้งไปพูด
หาแนวปิด
ไปเบิดเด้อล่ะ
นี่จ้าข้าวถุงหนึ่งปลาหางหนึ่ง <laughs> กินแค่นี้อร่อยอร่อยจ้ะพี่น้อง